ทำหน้าใหม่ไงอ๋อเลยมาไม่ได้เลย
โอ้ย
ตอนที่ทำหน้ามันมีต้นท่าโลนะ
โอ้ยมาหาจริงๆด้วย เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
เมื่อวาน
เธอเป็นใครอ่ะ
สนามกบไม่อยู่ไง
หืม
จะไม่ได้ฟุตบอลกลับ
เธอเป็นแมวใคร
มา5:30แล้วก็ใส่รถตีฟุตบอลเลย
ฮะ ไอ้หนูเป็นแมวใครอ่ะ ฮะ แล้วหนูจูงเชือกตัวเองมาด้วยนะ ฮะ หนูจะมาหน้าเซเว่นเหรอหนูจะมาเป็นแมวหน้าเซเว่นเหรอ ฮะ หนูจะมาเป็นแมวหน้าเซเว่นเหรอลูก หืม หนูจะมาเป็นแมวหน้าเซเว่นแล้ว ไฟช็อต ท้องเหรอ อ๋อเขาท้องอยู่ท้องกลมๆไหน <laughs>
โอ้ยน่ารักจังเลย
แมวใครไม่รู้ลากเชือกมาเองเลย
แถวนี้เลยเนี่ย
น่าจะละแถวนั้นน่ะน่าจะท้องด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจัง
ไม่มีอะไรให้กินนะลูก
กาฟิว กาฟิว
<laughs> ไม่มีอะไรให้กินนะ ฮะ จะกลับบ้านแล้วไม่มีอะไรให้กินเลย ไม่มีลูกโอ้ยน่าสงสารจัง หืม หนูจะเอาอะไรลูก <laughs> น่าสงสารแมวน้อย แมวน้อยปะ ไหนดูหน้าแมวน้อย ไม่ใช่แมวน้อย